สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งครับวันนี้อยู่กับผมครับมาโกโรสลัต
และผมเทอร์โบจากเทอร์โบออนบอร์ดครับ
ครับผมโอเค
อันนี้จะเป็นรอบอะไรครับพี่มากุโร
เป็นรอบเขาเรียกว่า semi-final
Semi-final โอ้โหเชือกทางการเลยนะครับ
ใช่หรือว่าเป็นรอบ
top 4ยังไม่สุดท้ายยังไม่สุดท้ายปะโถ
รอบสุดท้ายเล็กๆ ก็ semi ไง
เดี๋ยวผู้ชมหนีหมดเลยนะจบรอบนี้
เดี๋ยว semi แปลว่า
มันไม่ได้ขนาดนั้นมันลองหรือเปล่าลองหรือเปล่า
อ๋อลอง
ลองชนะเลิศโอเค
โอเคโอเคโอเค
น่าจะนะท่านผู้ชมคือดูอยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
อย่าเพิ่งไปไหนยังอยู่ถึงรอบชิง
ยังไม่ชิงนะรอบนี้ยังไม่ชิงครับผม
ใช่ครับแต่ว่าเป็นรอบเขาเรียกว่ารอบ top four
top four
นะครับก็คือหาทีมที่ไปสู่รอบชิงชนะเลิศ
ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมไอลิงนะครับผมครับแล้วก็ทางฝั่งของ
อยากลาออกแต่ไม่กล้าบอกเจ้านายชื่อทีมนะครับไม่ใช่ผมอยากลาออกจากที่ไหนนะ
ครับผม
เดี๋ยวก็มาหาว่าผมอยากลาออก
เจ้านายเห็นปุ๊บพรุ่งนี้เซ็นให้เลย
โอ้โหไม่ได้นะยิ่งยุคนี้ด้วยเดี๋ยวไม่มีกิน
ใช่ครับผมครับ
นะครับผม โอ้โห
ไม่มีกินไม่เป็นไร
แล้วไมฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วว่ายุคนี้เป็นยุคที่แบบว่ามีคนใจดีเยอะเขามีพวกอาหารแจกอยู่เพียบเลย
เหรอครับ บอกผมเลยเดี๋ยวผมไปหา
ใช่ตามโรงเจไปเถอะ
<laughs> มันมาแค่ช่วงนี้เลยครับ
โอเค
แล้วก็ ยังไงขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผมผู้สนับสนุนของเรานะครับผมครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเปิดโพ
<laughs> โอเคครับเอาดูด้วยกันนี่แหละ
ยก่อนนะครับผม
นะครับผม
Anything for all at the Hub รังสิตนะครับทุกสิ่งสับที่ The Hub รังสิต
แล้วก็ zeer rangsit ศูนย์รวมไอทีและไลฟ์สไตล์ผมเลยต้องพูดตามคุณเลยเนี่ยปะโถ
อ๋อเหรออ๋อโอเคแล้วก็นะครับผมทางฝั่งของอีกหนึ่งร้านของเรา
นะฮะ คือร้านอะไรครับ
นะครับผมนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของการ์ดแป๊บนึง
กัปตันการ์ด <laughs> ผมพูดให้เลยแล้วกันนะ
กัปตันการ์ดครับ
โอเค
กัปตันการ์ด
นะฮะ
เอาตรงเอาผมเนี่ย
เป็นแม่งานในการจัดงานครั้งนี้ครับผม
จำแต่ Captain Cup
อ๋อชื่องานแต่ชื่อร้านกัปตันการ์ดเหมือนผมอะผมก็จำแต่กัปตันการ์ด
กัปตันการ์ดครับ
<laughs> นะฮะโอเคเลยพูดชื่องานผิดอ่ะ
โอเค ก็เป็นงานนี้เป็นการแข่งขัน Captain Cup ครั้งที่2
ครับผม
นะครับจัดโดยร้านกัปตันการ์ดนะครับผมแต่ว่าเป็นการแข่งขันโปเกมอนในรูปแบบของการ tag team นะครับนั่นเองก็คือมากันแข่ง 3 vs 3
TeamBattle นะครับ 3 ต่อ 3 ครับผม
โอเคตอนนี้นะครับทั้ง2ทีมกำลังเรียกว่า
set up เนอะ
set up การ์ดกันอยู่คือต้องบอกว่านักกีฬาที่มาแข่งขันในรอบนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยถ้าไปดูการแข่งขันการ์ดเกมอื่นๆเนี่ยคุ้นหน้า
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมแบบของไทยอังกฤษญี่ปุ่น
ครับผม
มาครบเลย
เพราะว่า
เพราะว่าการแข่งขันโปเกมอนบอกเลยว่าเป็นรวมของว่านักกีฬาจากการ์ดอื่นเนี่ยเข้ามาแข่งเยอะแยะมากมาย คือต่อให้ไปแข่งการ์ดอื่นหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าพอโปเกมอนจัดแข่งเนี่ยคือต้องกลับมา
ต้องกลับมาเลยนะครับ
ใช่บอกเลยว่าหลายๆคนนี่เราคุ้นหน้า
เหมือนเป็น standard ของการ์ดเลยนะครับโปเกมอนเพราะว่าเป็นภาษาไทยเล่นง่ายเข้าถึงทุกคน
ตา ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องครับผมแล้วก็คือคนเล่นเยอะ
นะฮะ โอเค
เอาละครับตอนนี้ครับเรามาดูในส่วนของโต๊ะหลักของเรานะครับ
มาแล้วครับ
วันนี้ครับเป็นไอลิงนะครับจะเจอกับทางฝั่งของอยากลาออกก็เป็นคนบูธนะครับ จะเจอกับเด็กใต้
เด็กใต้เด็กใต้นะครับผม
ไอเพ ครับผมครับ
โอเคคุณเด็กใต้นี่เจอบ่อยนะฮะหลายงานเลย
ใช่เราเจอทุกการแข่งขันทุกงาน
ครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็น pro player ด้วยแหละ
แกแบ่งประสาทยังไงมาเล่นทุกการเลย
นั่นน่ะสิครับผมพี่มากุโร่ก็ใช้ย่อยนะเห็นผมก็เห็นทุกงานเหมือนกันนะไปภาคทุกงาน
<laughs> เอาผมร้อนครับผมครับช่วงนี้
โอเค อ๋ออากาศ
เงินในกระเป๋านี่แหละครับ
ใครสนใจจ้างงานอะไรติดต่อพี่มากุโร่มา
จ้างได้ครับคลิปเคิร์ฟก็จะมี
นะฮะ
นะครับผม
OnlyFans เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่คลิปเกี่ยวกับการ์ดผมว่าจะทำแข่งกับปู่ฟุโนวะแล้วก็เทอร์โบช่องเทอร์โบแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ใช่นะฮะ <laughs> นะครับผม <laughs> มาเลยครับยินดียินดีนะครับจะเป็น deck อะไรครับเนี่ยคุณบูธกับคุณเด็กใต้เดี๋ยวต้องมาดูกัน
คุณบูธเนี่ยเป็น คุณบูธน่าสุดจะเป็น กีราติน่านะครับผมวีสตาร์
โอ้โห เป็น deck Lost Zone นะครับ
ใช่ใช่ส่วนทางฝั่งของคุณเด็กใต้เนี่ยยังไม่รู้เพราะยังไม่เคยพาก
ครับผมและ decklist เขียนมาเป็นชื่อจริงนะครับเลยไม่รู้ว่าอันไหน
ครับผมแต่
นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูกัน
เราดูตัวเรียกว่าเปิดมาก็พอรู้แล้วแหละว่าเป็นตัวอะไรเพราะว่าก๊อปปี้มันห้ามซ้ำกันถ้าเป็นโปเกมอน
ครับผม เปิดมาเป็นโคแบทนี่รู้ไหม
เออว่ะเปิดเป็นโคแบทนี่คือแบบ
<laughs> ครับผม
เรียกอะไรวะ
ไม่ยังไม่รู้
เปิดมาเป็นนีโอแลนด์
แต่รู้แล้วอย่างนี้เป็นแฮปปี้นาร์นะครับผม
ครับผมอุ้ยไม่ค่อยได้เจอนาน
ไม่ได้เจอนาน
แฮปปี้นัสนะครับผมมาถึงก็ติดพลังงานเขาเรียกว่า powerful ก่อนแล้วลงป่าทางหิมะสู่ยอดเขา
ครับผม powerful ครับผม ดักกบของคุณบูธไว้ก่อนเลยมีไม่มีไม่รู้ฉันดักไว้ก่อนเลย
ครับผมแล้วบอกผ่านเลยครับ
นะครับผม เอาละฮะอู้ยแต่คุณบูธมี
โอ้ยเปิดมาเป็น
บัตร battle นะฮะ
บัตร VP นะครับผมครับ และหยิบ
โอ้โหและคอนเซปต์นี้เลย นะครับ
เดี๋ยวนะโอเค ต้องบอกว่าหยิบออกมาเนี่ยเป็นอู้กับคิวว่านะครับผมแต่ว่าไม่ได้หยิบในส่วนของตัวเขาเรียกว่ากบเรเดียนมานะเกียรติคงะ
คิวานะครับผม เพราะว่าเห็นว่ามีทางหิมะอยู่ไงครับพี่มากุโร่หรืออาจจะไม่มีกบอาจจะเป็นเรเดียนเลสดอนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม ถูก
นะฮะ
แต่ต้องดูจี้ก่อน
เอาละฮะ
รู้สึกอุ้ยเป็นเรเดียน
อ๋อดูจาก decklist นะครับ
อย่างที่บอกครับอย่างที่เมื่อกี้น้องเทอร์โบบอกครับก็คือม
ติดทางหิมะ
ีทางหิมะอยู่นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ
ครับผม การทดลองของ
การทดลองของ
อาโคมา
อะโครมานะครับ
หยิบเปิด5ใบครับแล้วก็เลือกไป3ทิ้ง2ลง Lost Zone นะฮะ
ลงอโซนนะครับผม
ต้องดูกันว่าจะเล่นอย่างไรแต่แฮปปี้นาร์นี่ถือว่าเป็นตัวถึกตัวหนึ่งเลย
ครับผม
แต่อาจจะไม่ใช่แบบ top tier อะไรสักเท่าไหร่นะฮะ ต้องดูกันว่าคุณเด็กใต้จะเล่นอย่างไร
ครับ เดี๋ยวเราขอเล่นนิดนึงได้ไหม
ได้เลยครับมาเลย
โอเคครับLost Zone นะครับตอนนี้ก็มี2ใบคือในฝั่งของมิลาดเกตและคำสั่งบอส
ครับผม
Lost Zone นี้กลับมาไม่ได้ก็พอๆกับ Friend Zone นะครับ
มาอีกแล้วนะครับเรา
ไม่สามารถกลับมาได้จริงๆไม่ได้เมื่อเช้าผมอุตส่าห์เตรียมไว้พวกคุณก็มาดักเล่นผม
เล่นไปแล้วรอบหนึ่งโอ้ <laughs> โห
เออ
ชวนคุณปั้นชิงเล่นไปก่อนนะ
ผมไม่แบบเตรียมมาตั้งแต่บ้านเลยนะ Lost Zone เนี่ย
<laughs> มุกนี้ได้เลยใช่ไหม
กับ Friend Zone นะครับ
<laughs> แห้งเลย <laughs> เจอเล่นดักก่อนโอ้แต่คุณบูธนี่ได้บัตร VIP
อุ๊ย อีกใบหนึ่งเหรอโอ้โหตายแล้วนะครับผมแกเปิดเมมที่ไหนไว้บ้างครับเนี่ย
อีกใบหนึ่ง นะฮะ โอ้โห
คุณบูธ
จะเห็นการวนแล้วของคิวาว่ารัวๆเลยนะฮะอย่างนี้
ใช่แต่ว่าก็ต้องดูนะครับว่าจะมีเรียกว่าการ์ด
ที่
พวกสับเปลี่ยน
ตะข่ายจับคืน
ตาข่ายจับคืนหรือว่าลูกโป่งมาหรือเปล่า
นะครับ
และใช้ก่อนนะครับครั้งแรกครับโอ้โห
โอ้โห
double เลยครับ
แน่นอน
<laughs> คืออันนี้คือเสียถือว่าเสียไป1ใบเลยนะ
นะฮะ ใช่เสียสิทธิ์นะครับเพราะมันไม่มีตัวเลือกให้เขา
โอเคแต่ถ้าเกิดใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะเอาเป็นคิวว่าขึ้นมานะครับแต่ต้องดูเขาจะมีตัวถอยให้หรือเปล่า
ฟึบ เอาละฮะ
โอ้แล้วเป็นมิลาเกตนะครับผมกับยามิรามิแล้วเลือกเอายามิรามิไปนะ
โอ้โหแล้วเลือกทิ้ง นะฮะ
อาจจะใส่4ลิตรนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งยามิรามิ
แต่คือว่าคือคงต้องเก็บมิราเกตไว้สำหรับใช้กับกีราติน่าแหละครับ
อุ้ย แกใส่ไปเดียวด้วยนะยามิรามิ
โอ
แล้วแกเอาออก้เลยนะ
ครับคงไม่จำเป็นกับการวางเม็ด damage
แสดงว่าแกมองว่าขอ one hit กับ
ใช่เพราะว่าเจอกับแฮปปี้นาอย่างนี้ต้อง
แฮปปี้นัท
one hit เข้าไปเลยครับ
ครับผม ครับผม
เพราะแฮปปี้นานี่ damage ตั้งต้นเอ้ย HP ตั้งต้นสูงถึง250
ครับ
เอาละฮะ อู
และก็ตีครับ
หยอดก่อนเลยครับ
110 damage ครับ
การได้ตีก่อนนี้ถือว่าทำให้ได้เปรียบเยอะเลยนะพี่มากุโร่
การได้ตีกอดเป็นลาภอันประเสริฐ
ใช่ครับ <laughs> เอาละครับแล้วก็เห็นแวบๆเป็นเชือกนะครับ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เชือกหลบหนี
จะตัด
ตัดคิวว่าหรือเปล่า
อู ใช่
เพราะว่ายังไงซะคุณบูธคงไม่เอาตัวกิราติน่าขึ้นมาแน่นอน
ก็คงเป็นคิวาว่าที่ไม่มีลูกโป่ง
ใช่ครับนั่นแหละครับ
มาครับ
แหมเรานะครับวิเคราะห์กันขนาดนี้ถ้าเกิดแบบว่าลอตเตอรี่เราทำได้อย่างนี้นะ
<laughs> นั่นน่ะสิฮะ
รวยแล้วล่ะ
โอ้มันดูเกมมันไม่ให้ดูอย่างเกมนี้อะไรครับ <laughs> พี่มากุโร่
<laughs> แสดงว่า
อ้าวไป
ระหว่างลอตเตอรี่กับเกมโปเกมอนดูโปเกมอนนี่รู้กว่า
รู้ง่ายกว่าครับผมแล้วทำอะไรครับเนี่ย
นะครับผมอุ๊ย และใช้เซเลน่าครับทิ้งการ์ด3 ใบและจั่วให้ครบ5ใบ
อ๋อ ให้ครบ5นะฮะต้องรีมือนะครับอย่างนี้
คือต้องผู้ชมครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเซเลน่าที่ทุกคนใส่เนี่ยเนื่องจากว่า ตอนนี้มันมีความสามารถถึง2อย่างด้วยกันให้เลือกใช้
ให้เลือกใช้
ไม่ว่าจะเป็นการดึง V โปเกมอน V ขึ้นมา
ครับผม
และที่สำคัญคือการ์ดเซเลน่าจะเป็นในส่วนของยุคต่อไป ในส่วนของหลังจากที่มีการ
ที่จะมาแทน
ยุคที่ออกอีกสัก2ชุดเนี่ยชุดโปเกมอนใน Sword and Shield จะหลุด
ครับผม
บางใบจะหายไปการ์ดจั่วอย่างเช่นงานวิจัยศาสตราจารย์หรือว่าเฮ้ยงานวิจัยศาสตราจารย์อยู่
ยังอยู่ครับ
แมรี่หรือการ์ดจั่วใบอื่นๆจะหายไป
ครับผม เลยมีเซเลน่ามารองรับนะฮะ
ใช่คำสั่งบอสอย่างนี้
ครับผมเอาละครับแล้วก็น็อกเอาท์แฮปปี้นัทโจมตีใส่คิวาว่าไปนะครับ
ก็ไม่น่าจะทนไหว <laughs> โอ้โห damage คือติดเนี่ยคูณเท่าไหร่นะแฮปปี้นัท
ครับผม ไม่รู้สึกจะมีละ30ครับผม
เม็ดละ30นะครับผมครับก็ตอนนี้มีทั้งหมด4เม็ดก็3เม็ดก็4 32
ครับผมแล้วก็จะมี ของเพิ่มของ powerful อีก
ใช่
นะฮะ เอาล่ะครับ แล้วทุกครั้งที่ตีเนี่ยเอาจี้จากหลุมมาติดได้ถึง3ใบเลยทีเดียว
ถูกต้องครับผมครับก็คือ
โอ้โห
เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มี เรียกว่าตัวตีต่อเนื่องได้แน่นอนเพราะว่าถ้าตีไปหนึ่งครั้งเนี่ยคือยังไงก็ได้ถ้าเกิดมีตัวตายไปหนึ่งตัวแล้วมีตัวที่สองมาตียังไงก็ได้
ครับผม
energy คืน
ครับผม จะวนเวียน Energy กันอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ
แต่ว่าข้อเสียอาจจะมีนิดนึงคือเลือด250เนี่ยอาจจะเยอะก็จริงแต่ถ้าเป็นโปเกมอน V Star สมัยนี้เนี่ย250ถือว่าเป็นเรื่องไม่ยาก
อ่าครับ
ครับผม นะครับจังหวะนี้ครับก็ ใช้เป็นในส่วนของ Quick นะครับผม Quick Ball
ครับ
เลือกเอาเป็น Neoland ขึ้นมานะครับ
แต่ว่า ถ้า Neoland เนี่ยต้องระวังทางหิมะให้ดีครับพี่มากุโร่ยังมีทางหิมะอยู่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เขาใช้
ฟึบแล้วก็วิวัฒนาการกิราติน่านะฮะแต่ยังไม่มี
ครับผม
Energy ติดเลยสำหรับตัวนี้ วึบแล้วก็ อ๋อแต่มีถือ Lost Sweeper อยู่นะฮะ
นะครับมาแล้วครับ Lost Sweeper ครับทิ้งหนึ่งใบก็คือเชื่อมหลบหนี
เอาละครับ แล้วเคลียร์ไปเลยครับผม
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหแล้วก็เนโอแลนด์น่าจะเป็นอะโครมา
โอ้โหและเนโอแลนนะครับ เอาละฮะ จะเป็นอาโคมาอย่างที่พี่มันก็รู้ไหมโอ้แล้วจริงด้วยครับ
ครับผมเพราะว่าตอนนี้คือต้องการต้องเรียกว่าต้องการ Lost Zone อีก 2ใบเพื่อจะใช้
ต้องเอามือ เติม Lost Zone
Mirage Gate ได้
ครับผม
ซึ่ง Mirage Gate เนี่ยจะสามารถนำพลังงานพื้นฐาน2ใบที่สีไม่เหมือนกันมาติดให้กับโปเกมอน1ตัวได้นะครับติดตามใจชอบใช่ติดตรงไหนก็ได้
และติดจากเด็กด้วย ครับผม ติดตรงไหนก็ได้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ดีถือว่าดีมากเลยนะแต่ต้องมี Lost Zone ก่อน
ใช่นะครับ แล้วใช้ก่อนนะครับผมนี่ครับเก็บจั่ว5เก็บ2
เอาละฮะ
1ใบคือ Quick Ball
Quick Ball ไม่ใช้แล้ว เพราะ board full แล้วตอนนี้
โอ้แล้วก็เป็นพลังงานน้ำไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกะคุงะนี่ไม่น่าจะเอามาแล้วครับแล้วก็เป็นในส่วนของนี่เลย Mirage Gate เรียบร้อยได้จะเป็นพลังงานความมืดแล้วก็พลังงานพืชนะครับผมพลังงานพลังจิตแล้วก็พืช
ครับผม เอาละฮะ มีลาดเกต ครับผม
และหนีฟรีด้วย
มีฟรีด้วยครับ
และโจมตีนี่คือ280 damage
แต่ต้องแลกกับการต้องทิ้ง Energy นะครับผม
2 ใบในไป Lost Zone
โอ้โห
ดังนั้นตีบ่อยไม่ได้
แต่ว่ามีท่า V-Star อยู่พี่มากุโร่
ครับผม
ที่ว่าใช้ปุ๊บน็อกเอาท์เลย
ถูกอาจจะไม่ต้องรีบใช้
โอ้โห ครับผมใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเขายังมี เรียกว่าของที่พอจะอันนี้ได้ Mirage Gate ยังอยู่ในมืออีกใบหนึ่ง
ครับผม เอาละฮะ โอ้ยังไม่โจมตีนะ ใช้วนเวียนก่อน
ครับผมครับ
คิดว่าวานะ โอ้แล้วทิ้งเป็นตะข่ายจับคืน
เพราะว่าต้องให้ครบ 10 ใบก่อนถึงจะใช้ท่า Requiem
ครับผม Star v เคียม
นะครับผม Requiem ใครเป็นคนนี้
<laughs> เอ้าแล้วมีลาดเกตอีกหนึ่งใบพี่มากุโร่โอ้โหตั้งบอร์ดได้แบบสุดๆเลย
ใช่ใช่เขามี Mirage Gate เขามี Mirage Gate อยู่แล้ว ครับผมก็คือ
อู้บัฟรัวๆครับตอนนี้
ตีตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้ Star V-Star ทีหนึ่ง
ครับผม
เรียบร้อยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าคุณเด็กใต้เนี่ยคือ
เอาละฮะ
ค่อนข้างที่จะลำบากสถานการณ์เนี่ยเพราะว่าโปเกมอนทั้งสองตัวของเขาเนี่ยโดนมาที่คิวแน่นอน
ครับผม ซึ่งตีหนักอย่างที่พี่มากุโร่ว่านะฮะ280 นี่ไม่ใช่เรื่องที่แบบจะยืนรับได้ทีแบบ2 ทีได้
โอ้แล้วเนี่ยครับนะครับเป็นในส่วนของตะข่ายจับคืนและนะครับผมจะตีก่อน
นะครับถือไว้อยู่มืออยู่แล้ว
ตีก่อนนะครับผมด้วย 280 ก่อนนะครับ เพราะว่า Mirage Gate ถ้ามีอีกก็สามารถจะมาปั๊มได้เลย
ครับผม
นะครับ เรียบร้อยครับ 280 damage ครับ ใส่ทางฝั่งของ Happy Nut ครับผมน็อกเอาท์ครับ
น็อกเอาท์เลยเก็บไป2ไพ่นะฮะ
ครับผม
แต่ว่าเอ๊ะต้องถอด Energy ด้วย ถ้าเกิดว่าใช้ท่าแรกโจมตีนะ
หรือว่าแต่เขาไม่ได้ขยับ V Star
ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวให้จัดดูนิดนึงนะ
ครับผม
ว่าใช้ท่าของอะไร
โอเคก็ภาคต่อแล้วกัน
ใช่ครับ
<laughs>
ให้จัดเป็นคนดูจัดการแล้วกันเราไม่รู้จริง
แต่ อย่างนี้คุณเด็กใต้จะเล่นยากหน่อยเพราะให้พี่นัทตัวนี้จะไม่มี Energy อยู่เลย
ครับผม
นะฮะถึงตีตอนนี้ไปก็คงได้แค่40นะฮะ
ใช่
หรือถ้าเป็น powerful ก็จะเป็น
แล้วติดนะครับผมผ้าคลุมยอดทน
60
จะเพิ่มมาอีกสัก50
เอาละฮะ 50ก็เป็น300
ครับผม
นะฮะแต่ถ้าเกิดใช้ท่า V Star เนี่ยก็น็อกเลย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานเราไปเช็คนิดนึงเมื่อกี้ทางฝั่งของคุณบูธนี่ใช้ท่า V Star หรือเปล่าครับผม
ถ้าเกิดว่าใช้ท่า V Star ก็จะไม่ต้องถอดจี้แต่ก็ต้องคว่ำป้าย V Star นะฮะเพราะใช้ได้แค่ทีเดียว
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เอาละครับก็ดูกันต่อ ทาง คุณ เด็กใต้ ใช้เป็นแมรี่นะครับโอเค ทำการรีมือนะฮะ จะได้ Energy ไหมเนี่ยสำคัญเลย
อ๋อเป็นร่างแรก โอเคเป็นร่างแรก โอเคโอเคโอเคเป็นร่างแรกเป็นร่างแรก
อ๋อตัวนี้เป็นร่างแรกโอเคครับผม
โอเค
เป็นการโจมตีธรรมดา160นะครับ
โอเคต้องขออภัยท่านผู้ชม
ครับผมเพราะว่า
เราไม่ได้ทันสังเกตว่าเป็นร่างแรก
ครับผม
โอเค160
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่า EVO ไปก็จริงแต่ EVO ตัวล่างนะครับ <laughs> ต้องขอโทษจริง
ใช่ เราก็ไปดูตัว EVO ทั้งคู่คือต้องบอกว่า
<laughs> ใช่ มันคล้ายกัน
ตัวกิราติน่าเนี่ยมันเหมือนกัน
ครับผม
นะครับโอเคขอบคุณมากครับทีมงานครับ
แต่คืออุได้ฝาก damage ไว้แล้วใน turn ก่อนนู้น
ใช่ใช่ใช่โอเคมันเลยพอเลย160พอดี
เลยซ้ำไป แล้วคุณเด็กใต้ไม่ได้ติดผ้าคลุมกับตัวที่แล้วโอเค
โอ้โห เราคือต้องบอกว่ากิราติน่าเนี่ยเป็นโปเกมอนที่แบบว่าเรามองกี่ครั้งมันก็เหมือนกัน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น V Star จริงๆแล้วมันมีความไม่เหมือนกันอยู่นิดนึงเขาหันคนละทิศ
คนละทางกัน
ใช่
ครับผมซ้ายกับขวาเอาว่าอย่างนี้แล้วกันเอาละแล้วก็ตีไปนะฮัปปี้นัทได้
ครับ ใช่ใช่ใช่
ปั๊ม Energy มา
ในช่องแชทอาจจะพิมพ์บอกเราแล้วอยู่แล้วก็ได้ว่าเฮ้ยพี่เขาเป็นแค่
powerful
V เฉย
อ๋อครับผม
แล้วเราพากกันในฟันนี่นะต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆครับตรงนี้ครับ
ครับผมดูกันต่อนะครับ เราจะตัดไปดูสีแดงสักแป๊บหนึ่งไหม
เดี๋ยวดูทีมงานครับเดี๋ยวขอดูสีแดงโต๊ะสีแดงสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสีแดงนี่เป็นการพบกันระหว่างเวสป้านะ
อ๋ออันนี้ดูมาแล้ว
นะครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs> เยี่ยมจริงเลยครับ เอาละฮะ ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับที่เป็นคุณเวสป้านะฮะ
ใช่ใช่ใช่ฝั่งซ้ายเวสป้าวันนี้
น่าจะเป็นพาวเกียร์เนอะเพราะมีอินเทเลียนแบบนี้
ใช่แต่ว่า
แต่ว่ายังไม่ตั้งเลยนะครับแล้วก็ฝั่งขวา
ก็ยังไม่ต้องมีอูใช่อูมาตีหนึ่งครั้งแล้วนะครับผมได้ไป2ไพ่
จะเป็นลอสโซน นะครับผม ครับ
ส่วนทางฝั่งคุณเวสป้าเนี่ยยังไม่ได้สักไพ่นะครับผม
โอเค
โอเคไปดูสีเหลืองต่อ
นะฮะ <laughs> ดูสีเหลืองต่อเลยนะครับโอเค
ครับผม
ทีมงานเพิ่งจะแก้ไพ่ตะกี้
อ๋อเหรอ ขอโทษขอโทษ
อาการทีมงานจะได้ไม่ง่วงนะฮะ
โอเคโอเคต่อไปสีเหลืองเป็นในส่วนของเลจิกิอัสนะครับผมครับก็เป็นทางฝั่งของน้องตี้
อ่ะ โอ้เดจิเรนเจอร์ ครับผมแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น
นะครับผม
deck มิววีแม็กนะฮะ
ใช่ครับผมครับ
โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้
คือต้องขออภัยของทางฝั่งทีมอย่างเราด้วยผมอาจจะไม่รู้จักทุกคนนะ
ครับผม
ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าใครรู้จักก็พิมพ์มาได้นะครับ
ครับผมใคร FC ทีมไหนทีมมาได้เลย
โอเคแล้วนี่ครับโจมตีครับเลจิกิอัสครับโจมตีใส่ทางฝั่งของ มิวไปได้1ตัว
ครับผมก็
นะครับผม
take prize ไปเหลือไพ่เดียวแล้วนะตอนนี้
ใช่โอ้โหรวดเร็วมากนะคุณตี้
ในขณะที่ฝั่งขวาเนี่ยจะ take prize ทางฝั่งของไอลิงได้แค่ทีละไพ่ทีละไพ่ทีละไพ่
ครับผม อ่ะโอเคครับเรากลับไปโต๊ะหลักครับตอนนี้เห็นสถานการณ์ของทั้งสองโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห ประมาณนี้นะฮะ โอเคกลับมานะที่โต๊ะสีน้ำเงินนะครับผม
ครับเป็นแฮปปี้นะครับยังอยู่ครับคุณเด็กใต้ติดพลังงานนะครับผมเป็น Aurora Energy ครับติดแล้วทิ้งการ์ด1ใบแล้วก็ติดพลังงานให้ติดพระคุมเจ้าโทนแฮปปี้นะแล้วก็โจมตีครับ
ครับผม แต่ว่า Energy ที่ติดไว้เนี่ยหายหมดเลยนะโอ้
damage ใช่ 40 damage นะครับผมแล้วก็นำพลังงานที่อยู่ในตำแหน่งทิ้งพิเศษนะครับอย่างทิ้งการ์ดมาติดได้1ใบคือ damage
ครับผมสามใบครับ
เขาจะแต่ว่าเขามีใบเดียวตรงนี้
ใช่ <laughs> โอเค
ครับผมจะค่อยๆมานะไม่ได้มาแบบว่า
เอาล่ะฮะ ตอนนี้เป็น turn ของใครครับคุณพี่มากุโร่
จะเป็น turn ของคุณบูธครับผม
โอเค แต่ตอนนี้ตัวนี้จะเป็น V-Star หรือจะเป็นธรรมดายังเป็นร่างธรรมดาอยู่เนาะ
เป็นร่างธรรมดาอยู่ครับน่าจะไม่เปลี่ยนหรือว่าอาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดตีเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยต้องมี300
โอเค
damage ถึงจะน็อก
ครับผม
แล้วก็เป็นทางฝั่งของ Hyper Ball น่าจะเป็นหาทางฝั่งของ V-Star มานะครับ Hyper Ball
กิลาติน่านะฮะ
ใช่ครับนั่นแหละครับ
เพราะว่าถ้าใช้ท่า V-Star นี่วุบเลย
ใช่จะถูกน็อกเอาท์ทันทีและจะทำให้คุณเด็กใต้เนี่ยต้องไปนั่ง set up ทางฝั่งของแฮปปี้ไนท์กันใหม่โอ้เป็นทางฝั่งของทีมโต๊ะสีเหลืองนะครับผมครับเป็นคุณ
ครับผม สีเหลือง ชนะ
ตี้นะครับผมจากเดอะลิงนะครับผมไอลิงชนะไป
ที่เป็น deck เลจิเรนเจอร์ตะกี้เนาะ
ใช่ครับผม
เอาละครับ ทีนี้มาดูคุณบูธกับคุณเด็กใต้กันต่อแต่ว่าเลือด300เนี่ยไม่ใช่ปัญหาต่อ กิลาติน่าเพราะว่า
ครับผมใช่เพราะเขามีท่า Star Requiem
ครับผมไม่สนเลือดเลยน็อกเลยทันที
ครับผมใช่แต่ว่า Lost Zone ต้องครบ10นะครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ต้องมีเงื่อนไข
Lost Zone
ครับเพราะว่าคิดว่านี่หมุนกันสนุกเลยกับ support
ใช่ ครับผมเนี่ยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะโอเค
อาโคมานะฮะ โอ้โหไปแล้วฮะโอ้นับเร็วมากเลยเนี่ย วึบ แล้ว
โอ้และตีธรรมดา160 ครับผม
โอ้ตีธรรมดาโอ้ยติดภัยหรือเปล่าเนี่ยตัว ที่เป็น V-Star
ไม่แน่ใจนะครับผม
อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ดูกันต่อ จะน็อกถูกน็อก turn นี้เลยไหมเนี่ยกิลาติน่าตัวนี้นะฮะ
อาจจะถูกน็อกไหมก็3
แต่ว่า
4 12ก็12 damage
อาจจะไม่
120 damage ไม่น็อกนะครับผมยังไม่น็อกนะ
ครับผม
แต่ว่าเขามี
เอาแล้ว
double อยู่ Twin Energy อยู่
อืมครับ
ถ้า12ก็บวกอีก10เป็น15 15บวกของเก่าอีกโอ้ก็ยังไม่น็อกอยู่ดี
ยังไม่น็อกนะฮะ
แล้วใช้ Radiant ครับผมในส่วนของเกตโคงะนะครับผม
ทิ้ง Energy อะไรก็ได้นะครับณจุด 2
ทิ้ง 1จั่ว 2 ครับ
แต่แฮปปี้นัทตัวล่างนี่ก็ติดผ้าคลุมรอไว้เลย
ใช่ก็300นะครับผมครับ
ถือว่าเลือดเยอะจริงๆสำหรับทั้งคู่
โอ้แล้วก็ทางหิมะสู่ยอดเขานะครับปิดไว้ไม่ให้ใช้แต่ว่าก็ไม่มีอะไรให้ใช้แล้วนะ
โอ้โห ใช่ครับ
เพราะว่าบอร์ดของคุณบูธเนี่ยเต็มเรียบร้อยแล้วก็โปเกมอนเนี่ย
เนโอแลนก็ลงมาแล้วด้วย
ไม่มีกฎนะครับผม
เอาล่ะแล้วก็อุ้ย
และโอ้โหแล้วก็ใช้แงะก่อนครับผมแล้วก็ทูสแคปเปอร์นะครับแงะ
ทูสแคปเปอร์ฮะ
ไอเทมติดโปเกมอนก่อน
ลูกโป่งทิ้งไปเลย
แล้วก็ติดพลังงานครับเป็น double นะครับแล้วก็ใช้น้ำยารักษา100นะครับผมครับ
120ครับใบตัวนี้
110ก็จะเหลือ40นะครับ
ครับ เป็นการรักษาแต่ต้องทิ้ง Energy 2 ใบซึ่งก็ทิ้ง
ครับผม
Double Turbo ไป
แล้วก็ติดผ้าคลุมยอดทนให้กับทางฝั่งของเกตโคงะนะครับแล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ครับทิ้งหมดมือจั่ว7ใบครับ
<laughs> ครับผมยังไงก็ต้องทิ้งและขอติดให้กับกบไปหน่อยแล้วกัน
ใช่อย่างน้อยก็คือไว้จั่วหาของได้
เพิ่มเลือด ครับผม
เพราะว่าอาจจะโดนทีเดียวไม่น็อก160บวกอีก50เขา Radiant เขา130 180
180ไม่น็อกครับ
ครับผม
เอาละครับ
แล้วก็ใช้นะครับผม
แล้วก็ยังไงต่อรองเท้าเดินป่า
เอาไหมถ้าเอาก็ขึ้นมือเลยถ้าไม่เอาก็ต้องลงกองทิ้งการ์ดนะครับ
เช็คมือตัวเองนิดนึง โอ้โห
เล็บไม่ค่อยเล็บขาวสะอาดดี
ดีแล้วครับ
ครับผมตัดมาน่าจะเรียบร้อยล้างมาดี
<laughs> แหม ทีงี้เห็นชัดเลยนะ
ครับบอกให้เช็คมือไงผมก็พยายามเช็คให้ละเอียด
ครับผม อ๋อเช็คมือไม่ได้เช็คเล็บเช็คมาแต่มือ
ใช่ใช่ อ๋อแล้วเล็บไม่อยู่บนมือเหรอ
อ๋อโอเคขอโทษครับมันอยู่บนนิ้วมันอยู่บนนิ้ว
ครับผม โอเคและเอามาช่างมันเถอะ
โอเค
<laughs> พากดีกว่า
<laughs> ฮะ ทีนี้แฮปปี้นัทนี่เท่ากับว่าเลือดตอนนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เลือดตอนนี้ 300ลบ40ก็260
300 ลบ40 อุ้ย
น็อกได้
ยังน็อกได้แต่ต้องเป็นวีสตาร์
ใช่ครับผม
โอ้โห
แล้วก็ใช้ตะข่ายจับคืนนะครับเอา
อ้าว ก็เสียผ้าคลุมไปนะฮะแต่ใช้อาบิดีกว่า
โอ้โหและใช้ไม่ได้ครับโอ้โห
อ้าวใช้ไม่ได้โอ้โหเพราะมีทางหิมะสู่ยอดเขา
ของตัวเองด้วยที่สำคัญโอ้โหลืม
โอ้โหเลยกลายเป็นเสียผ้าคลุมฟรีเลย
ใช่คุณเด็กใต้ไอเพลย์บอกโอ้โห
โอ้ดีนะคุณบูธมองทันดีนะยังไม่จั่วถ้าจั่วนี่เรื่องยาวเลยนะฮะ
ใช่ครับผม ถ้าจั่วแล้วนี่คือจะเห็นการ์ดแล้วเนี่ยอาจจะโดนปรับไพ่หรือถึงกับเกม
ครับผม
loss ได้เลยนะครับ
โอ้ก็ยังดีที่คุณบูธห้ามไว้ทันนะครับ
ใช่จริงๆแล้วคุณบูธอาจจะแบบว่าลืมไปเหมือนกัน
น่าจะไม่ลืมนะตะกี้ไวมากเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่หมายถึงว่าลืมว่าถ้าเกิดปล่อยให้จั่วเนี่ย แกจะได้ไพ่ฟรี
อ๋ อไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับที่เขาทำนี้เป็น sportsmanship อย่างหนึ่ง
<laughs> โอเค
นะฮะน่ารักมากครับน่ารักมาก
ใช่ใช่ใช่ หมายถึงผม
คุณบูธครับปะโถ
อ๋อ โอเค
แหมจะพูดว่าสาวที่เดินมามันผ่านนี่ไม่รู้แฟนใครนะฮะ
นะครับเดี๋ยวโดนนะครับผมนักกีฬาเนี่ยเล่นเลยนะ
ครับผม
ผมไม่ช่วยนะผมบอกเลยผมกลับก่อนแล้ว
โอเคฮะแล้วเห็นมิวแทงแวบๆอ๋อตะกี้ขึ้นมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วตอนนี้คุณเด็กใต้บอกโอ้ ไม่เอาลงได้ไหม
โอ้โห
ทางหิมะเนี่ยขอขึ้นครับ
ไม่ได้ครับลงมาแล้ว โอ้โหแล้วยังไงต่อเนี่ยตีไปก็ damage ก็น้อยนิดนะฮะ
damage ตอนนี้น่าจะประมาณ80 damage
ประมาณนั้นนะครับผม40บวก30น่าจะ70มั้ง
70เองเหรอ
ครับผม base มีอยู่10แล้วก็ลูกละ30
อ๋อ70
ครับผม
โอ้โห
ถ้าไม่ใช่ double อะไรนะ
แต่ตีก็จะมาปั๊มใน turn ถัดไปได้แต่ turn ถัดไปจะมีให้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้
โอเคครับ
ตีแล้วครับผมเอามาเก็บ3ลูกนะครับผม
ตีก่อน70
แต่จริงๆแล้วคุณเด็กใต้บอกอยากให้มีความสามารถบอกเอาแปะ3ลูกมาแปะใครก็ได้เลย
นั่นแหละสิแปะรอไว้เลยข้างหลัง นะฮะมันแปะตัวหน้าตัวเองเนี่ยสิครับ
แต่ถ้าเกิดใช้วิกาดเนี่ยมาแปะให้ตัวเอง3ลูกเนี่ยคือลบ90เลยนะ
โอ้โหใช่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 
แต่ว่ามันวิกาดไม่ขึ้นไง
ครับผม เอาละฮะจะแปะ โอเคก็เป็นอะไรบ้างอะ
อุ้ยในมือเหมือนจะมี
powerful มี double
V Star อยู่โอ้โห
โอ้มาแล้วเรียบร้อย
แกถือหลอกไว้นะครับผมแล้วก็ใช้นี่ครับ
ชินโอ
ชินโอนะครับทำให้พลังงานทั้งหมดกลายเป็น1ลูกโอ้โห
แล้วความสามารถอะไรทั้งหลายหายหมดเลย
ใช่ครับผมครับ
จากที่จะได้จั่วจากที่จะได้อะไรเนี่ยหายหมดเลย
ใช่
โอ้
ความสามารถไม่ออกนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิกาดหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับผม Give Energy อะไรไม่
ใดๆก็แล้วแต่ไม่มีความสามารถให้เลยครับ
ครับ แล้วเป็นโจมตีด้วยท่าธรรมดานะฮะที่ตี280แต่ต้องเอา Energy ไป
คุณเด็กใต้บอกหยังวะ
โอ้โห
โดนจังหวะนี้เข้าไปถึงก็แบบว่าเมื่อกี้แกจะจั่วด้วยนะจาก Give Energy นะ
ครับผมไม่ได้จั่วด้วย
ไม่ได้จั่วนะครับเพราะวิหารชินโอโอ้โหสุดยอด
ลบเทคหมดเลย
ลบเทคของพลังงานใสทุกพลังงานพิเศษทั้งหมดให้เป็นลูกใส
ครับผม โอ้โหเล่นยากเลยนะฮะมี stadium มีคอยดักทาง deck แบบนี้ด้วย
แล้วคุณเด็กใต้คือแกใช้ stadium ไปก่อนใน turn ที่เมื่อกี้ไง
ครับ
ซึ่งแกที่ต้องใช้เพราะแกจะใช้งานวิจัยศาสตราจารย์
เสียดายมือเสียดายของ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะใช้เกตของงาได้แล้วครับ โอ้ <laughs> โหใช้ตอนนี้นี่คือไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ
เพราะว่าคุณบูธยังไม่ได้กด V Star ครับเนี่ยแหละปัญหาแล้ว
ใช่
V Star ใช้ Energy แค่2เม็ดแค่นั้น
ใช่ก็คือขาดพลังจิตอีกใบเดียว
ซึ่งไม่น่ายากนะครับ อาจเผลอๆอาจจะมีที่มืออยู่แล้วต้องรอดูกัน
ไม่งั้นแกก็ใช้มิลาดเกตนะครับผม
เพราะว่า จริงๆตัวล่างก็ติดครบแล้ว
ใช่ครับ
นะครับกีราติน่าตัวหลัง โอ้โหเรียกว่ายากเลยสำหรับคุณเด็กใต้นะครับ ครับ เอาละครับ จะทำอย่างไรต่อติด double turbo ไป
แล้วก็ลงทางหิมะสู่ยอดเขาครับ
ครับผม
แล้วก็
อย่างนี้จะเป็น double แล้ว
ใช่
ตีไปนะครับผม
โอเคก็60 70 damage ครับผมครับ70 damage
จะเป็น70ลบ20จาก double turbo ฮะ
ครับผมแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณบูธเนี่ยแกยังไงถ้าแกไม่ตีอยู่แล้ว
ฮะ
แกใช้ท่า Star Requiem นะครับผมครับดูก่อนนะครับ2ใบ มีไหมมีด้วยครับผม
อยู่ข้างล่างนะฮะ ต้องดูก่อนว่าจะมี Energy
หลบไหม
พลังจิตหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรมาสับเปลี่ยนได้ไหม
ตอนนี้คือขาดพลังงาน1ใบนะครับเพื่อติดให้ ทางฝั่งของ
กีราติน่า
เพื่อจะหนีนะครับ
หรือจริงๆก็ติดปุ๊บก็ยิงไปเลย
นี่ครับมีครับเรียบร้อยเปิด5ใบครับถ้าได้พลังงานสัก1ใบหรือแม้แต่มิลาดเกตชนะเลยนะครับ
ครับผมเอาละครับพึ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 บโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โหไม่ต้องเลยครับผมเรียบร้อยครับนี่ครับผมแล้วที่ขึ้นมือ3ใบคือเรียบร้อย
ไปเลยครับไม่ใช้ละ เรียบร้อยครับผมใช้ Star Requiem นะครับ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับโต๊ะหนึ่งโต๊ะสีเหลืองกับโต๊ะสีน้ำเงินเป็นทางฝั่งของลิงก์นะครับไอลิงก์เนี่ยชนะไปได้
น็อกเลย 2แล้ว
2เกมแล้ว
ครับผม
ก็เหลือโต๊ะสี
เดี๋ยวตัดมาสีแดงเร็วๆหน่อยแล้วกันปุ๊บมาครับผมอูจะเป็นลุงด้วยเป็นเผาเกียร์
ครับผม โต๊ะสีแดงจะเป็นเพาเกียร์นะครับผมเพาเกียร์จะกับลอสโซน
ครับผมแต่ตอนนี้สีทางฝั่งของอยากลาออกชนะสองเอ๊ะไม่ใช่สิ
ทางฝั่งไอลิงชนะไปแล้ว2เกม2 โต๊ะนะครับผม2โต๊ะ
ครับผม ครับมาดูกันว่าจะ 3-0 ไหมหรือจะเป็น 2-1 นะครับ
นะครับผม
แต่ว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คนที่ ชนะหรือแพ้ไม่มีปัญหาเพราะว่าทีมเข้ารอบแน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะเป็นเรียกว่าเป็นครีมชีสหรือเปล่า
ครับผมแน่นอน <laughs> โอเคครับ
ครับผมครับแต่ถ้าเป็นครีมชีสนี่จะอร่อย
ไม่ใช่ชีตอันนั้น <laughs> โอ้
อ๋อเหรอ
ตาย อันนี้ turn ใครครับพี่มากุโร่
จะเป็น turn ของคุณ
เวสป้า
เวสป้านะครับผมครับแล้วก็ติดพลังงานนะครับน้ำนะครับให้กับเพาเกียร์ในตำแหน่ง
ครับผม
bench อีกหนึ่งตัวครับ
ครับผม เอาละฮะแต่ตอนนี้
แล้วก็
โอ้คอสวิเชอร์
ใช้เอาคอสวิตนะครับเอาทางฝั่งของ
เรเดียนลิซาดอน
ตัวเลซิดอนมาแล้วก็ตัวเองเอาเกตของงาขึ้นและใช้ ถอยถอดหนึ่งไอที่เพื่อถอยออกมาเพื่อเอาเพาเกียร์ขึ้นไปเหมือนเดิมอันนี้คือเล่นเร็วๆนะครับแล้วก็โจมตีน็อกเอาท์ทางฝั่งของเรเดียลิซาดอนเลยครับผม
ครับ เรเดียนลิซาดอนไปเพราะมันเป็นตัวที่สร้างปัญหาเราได้นะฮะ
ใช่แต่จริงๆแล้ว deck เนี้ยลิซาดอนขึ้นง่ายมาก
ครับผม
ครับผมเพราะว่าใบเนี่ยมีใบชุบหลายใบ
ครับ ปึ๊บแล้วก็คิดว่าวานะฮะใช้ความสามารถ ดิสไปเลยบัตร battle นี้ไม่ใช้อยู่แล้ว
ครับผม
deck นี้เลยใส่สีได้บัตร battle เพราะคิดว่าวาเนี่ยคอยเคลียร์ออกให้ตลอด
ใช่
แต่มือคุณฝั่งขวาคุณอยากลาออกเนี่ยเพียบเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาละฮะ deck ก็เริ่มบางบางนะครับ ตอนนี้2 life เท่ากันแล้วนะพี่มากุโร่
ครับผมคือแกมีเนจิกิก็ใช้ได้นะแล้วแกใช้ในส่วนของ
คุระละ
คุระละนะครับขึ้นมาเนี่ยครับไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับนี่ครับเรียบร้อยครับผมแล้วก็ขึ้นมาโจมตีครับเรียบร้อยเก็บ2ไพ่ไป
โอเค อ๋อโอเคครับ
แต่ว่า ไม่รู้อาจจะแกเพิ่งรู้ว่าอ๋อเพื่อนแพ้ไป2เกม
<laughs> ก็อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยสำหรับโต๊ะสีแดงเป็น
โทษนะครับ
ฝั่ง
สีแดงเป็นน้องเป็นน้องตี้ไม่ใช่เวสป้าขออภัยเวสป้าคือคนเล่น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นคนเล่นเลจิกิอัสนะครับผมครับ
เลจิ ครับผมอ๋อโอเคก็เป็นฝั่งขวาชนะ
ใช
ทางฝั่งซ้ายไป่นะฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ2-1นะครับ
2-1 ครับผมก็ปิดด้วย
ก็จบไป
เรเดียนลิซาดอนนะครับผม
ครับผมก็ถือว่า 2-1 นะครับก็ไม่แย่เพียงแต่ว่าคือเกมมันต้อง เรียกว่าบางทีเนี่ยมันแพ้เขาเรียกว่าแพ้
แพ้ทาง
matchup
ครับผม
มันแพ้จริงอย่างเช่นทางฝั่งคุณเด็กใต้เนี่ย เจอกับ deck
โอ้โห เลือดเยอะไม่มีผลเลย
ที่ ใช่เลือดเยอะเพราะมีผลเนี่ยมันก็จบเลยแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไปเจอกับอีกสองคนอาจจะชนะนะเพราะว่า
มันมีท่าเยอะ อาจจะไม่เหมือนอย่างนี้
damage ที่ตีมาไม่พอแต่ว่าเขาสแปมจี้ได้ตลอด
ครับผมสแปมจี้ได้เรื่อยๆ
นะครับ
นะฮะดันไปเจอกีราติน่าพอดีที่มัน่แพ้ทางนะฮะ
ใช ซึ่งตี28ไม่พอแถมมี
แรมจี้มาเท่าไหร่ไม่รู้ละเจอกด
น็อกเลย
V Star วึบไปเลยนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
อ่ะ เราก็ได้คู่ชิงแล้วหนึ่งคนหนึ่งทีมนะครับ ก็คือทางฝั่งของทีมไอลิงนะครับผม
ไอลิงไปชิงแล้วนะครับแน่นอนแล้ว
โอเคส่วนอีกหนึ่งทีมยังไม่รู้นะครับ ว่าเป็นใครเดี๋ยวขอทราบรายชื่อจากทีมงานสักครู่หนึ่งนะครับผมสำหรับรอบ
ครับผม
ชิงชนะเลิศนะครับที่จะเกิดขึ้น
แต่ยังไม่รู้ว่าแข่งเสร็จหรือยังนะฮะอาจจะยังแข่งเอาเสร็จแล้วด้วย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ไง ใช่เสร็จครบหมดแล้ว
โอเคครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ รอบชิงชนะเลิศจะเป็นการพบกันระหว่างทีมไอลิงกับทีมอะไรครับ
แต่ต้องเรียกได้ว่าทีมไอลิงนี่ดีกรีแชมป์ทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> สมาชิกในแต่ละทีมเนี่ย
ใช่นะครับผม เวสป้าตี้ตี้เนี่ยคือเป็นผู้เล่นที่เล่นเรียกว่าอินเตอร์มาก่อน
ครับผม
เป็นเล่นโปเกมอนอิงมาก่อน
ถ้าเรียกว่าไปเห็นงานแข่งใหญ่ๆงานไหนเนี่ยจะเห็นคุณตี้บ่อย
ใช่ครับผม
ครับผม
ส่วนเวสป้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ครับ
เกมการ์ดทุกเกมเนี่ยเขาเล่นมาหมดแล้ว
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเกมแบบอเมริกา เกมญี่ปุ่น
แล้วเล่นเก่งทุกการ์ดเลยนะผมดูสังเกตอะ
ครับผมครับ เป็นทางฝั่งของ
Damage Control
Damage Control นะครับที่
นะฮะที่จะเป็น
Damage Control มาจากร้านนัดการ์ด
ชิง อ๋อโอเค
มาจากร้านนัดการ์ดซึ่งบอกเลยแล้วผู้เล่นของ
ครับผม
Damage Control เนี่ย มีตัวเด็ดๆนะก็มีคุณเชน
ครับผม
นะครับมีเชนเนี่ยคือเป็นหนึ่งใน 8 คนที่ได้ไปแข่งโปเกมอนเวิลด์
โอ้โหคุณข้อมูลคุณก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย
ผมเพิ่งไปถามมาเมื่อกี้
แล้วเมื่อไหร่คุณจะไปให้คนเล่นให้ผมได้ภาคบ้างเนี่ยพี่มากุโร่ฮะ
ถ้าตรงนี้ไม่จ่ายเงินก็จะไป แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่นั่งนี้แล้วได้ตังค์อยู่ก็คุณก็จะเจอผมอยู่อย่างเงี้ยแหละ
โอเค นี่พูดตรงเกินไปหน่อยมั้ยเนี่ย
<laughs>
ขับเคลื่อน passion คุณขับเคลื่อนได้เงินอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้โห
นะฮะ
ค่าอาหารแมวหมานี่คือเดือนละหลายพันนะ
โอเคต้องตัดแล้วครับยังไงขอบคุณ
อ่ะโอเค
zeer rangsit แล้วก็เดอะฮับไว้ที่นี่ด้วยกันนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวต่อไปครับ
ครับผม
พบกับรอบชิงชนะเลิศครับของการแข่งขันนะครับผม
ชิงชนะเลิศแล้ว
การ์ด
โปเกมอน
<coughs> โปเกมอนนะครับ ทีม battle นะครับผมสักครู่เดียวครับ
ครับผม